ก็แอดมันก็บอกทำทำอะไรมารับในอะไรไม่อะไร
ก็กิ้วเจอพี่ที่หลองที่จำไปหลอเขาก็บายไม่มีตัว ให้เจ้าเจ้าภาพมาเตะแทน
ลี
<laughs> ครับน่า
จะไม่เหลือโต้เข้าไปบ่อย เอาครับสี่สิบนาทีเป็นของท่านครับเล่นให้สนุกเล่นมีความสุขครับ กับภารกิจดีๆทางสังคมแบบนี้ครับได้อะไรมากกว่าที่คิดครับ
กล้าเล่นกล้าให้เออขยับช่วยหน่อย
ได้สุขภาพกายได้สุขภาพใจที่แข็งแรง
สวยไป
มีสังคมมีอารมณ์ที่ดีครับสุดท้ายเราได้บุญไปพร้อมกันครับบุญคือผลทางใจครับบุญคือบันไดสู่สวรรค์ครับบุญส่งเสริมความดี บุญคือบารมีที่ควรทำครับทำเมื่อมีโอกาสก่อนที่จะไม่มีโอกาส
เฮ้ยจ่าเล่นเปล่า
เชิญครับอาจารย์ครับ
หลงเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณท่านขอบคุณด้วยนะครับไปกันต่อนะครับ
ครึ่งครึ่งหลังครึ่งหลังเออ มาดิ
คู่นี้นะครับเป็นหน้าทีมเอซีนะครับ
สวยไปไปสวย
ทางด้าน แล้วลูกนี้นี่แหละครับ ตรงยันดินแล้วครับ super save นะครับปัดทิ้งออกมา ทีเอซีนะครับอยู่ในเสื้อสีเขียวมิด เป็นทางด้านท็อปธีรศักดิ์ครับตัดทิ้ง มาดูครับท็อปธีรศักดิ์ครับเล่นนี้สักพักเมื่อสักครู่นะฮะ ตอนนี้เล่น กับทางด้านรักของเพลงแล้วครับใครเมื่อจะดีประคันแล้วครับ มาดูฟอร์ม ให้มาลูกนี้เตะอัดแล้วครับ ท็อปธีรศักดิ์แก้วมาได้ กระชากขึ้นมาแล้วครับจังหวะหนีแหวกมาได้โอ้โห ผ่านมาได้จังหวะนี้เลือกยังไงลูกนี้ยัดเข้าแล้วเจอดัก เก็บไปได้ก็จะอ้น ขยับมาครับแพทก่อน แพทขยับออกขวาให้ตั้ม ตั้ม ขยับมา ดึง
ไปสวยไปไปไป
หนึ่ง
จัดเลยจัดเลยเออ
ตา เลยครับ
สวยเออ
เรียบร้อยแล้วครับตั้ม ศักดาอินทโชติ
เยี่ยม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 มา
ไปต่อครับ เอกประทีปนะครับมาที่ชาลี ฝากมาแดนกลางครับลูกนี้ ขยับออกซ้ายอะ โยกลูกนี้เจอตัดทิ้งแล้วครับเป็นด้าน เพชรนกรแล้วครับ อย่าได้เป็นทุกของนั่น
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไปนู่นเลย มาทำไมไปนู่นเลย
รักผมเองนะครับ
ดึงดึงดึงตัวไปเลย คู่นะคู่นะให้คู่นะ ไปไปตั้มไปตั้มไป
หูดับไปแล้วข้างนี้
สวยไปไปสวยเออ
เอาให้ต้อง
จี้เลยจี้เลย
ตามสัปดาห์แล้วเอาตาม ขยับมาด้านขวาแล้วครับ
ไอ้ชิบหายขาอ่อนแล้ว
ชาเป็นด้านชาชาคิด อะไรเนี่ย คันชิตชาลี เปิดยัดลูกนี้ติดแล้วครับ
ไอ้ตากพวกมันขาอ่อนแล้ววิ่งเมื่อกี้
เห็นได้เป็นทุ่มครับของด้านรักพงเพลงนะครับ คันชิตอบเชยแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งครับคันชิตนะครับ รักษาตัวหายแล้วนะ ขยับย้อนมา เก็บได้ครับท็อป ท็อปธีรศักดิ์ครับย้อนคืนนะ ตาม
เดินเดินเดิน
ตามอธิวัฒน์ยัดมาลูกนี้เจอดักไว้ อ้ำดักบอลได้ครับแพทย์นกร เปลี่ยนแกนไปที่ตายประธานน้อยดีแล้วครับ
จี้จี้เลยจี้เลย
ครับตอมมันโพครับ ตายประธาน
ใส่ใส่ใส่
มา ลูกนี้ลองยิงครับโอ้โห
เออ สวยตามสวย